ไป สามแล้วยก หกเจ็ดยก ห้า เก้า หกไป เจ็ดเยี่ยมมาก หมดรอบตัว บน ซิกแซก บน บน ซิกแซก บน หก อีกเที่ยวเดียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ สองอ่ะ สามอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะสองแขนบน เยี่ยม ยก สาม สองแล้วสามมา สี่ ห้า หก เจ็ดเอาหัวไหล่ เองนะคะปัดอ่าไม่ให้ชนกันแต่ให้ชิดกัน สองขึ้น สามอ่ะ สี่ ห้า หกไปแล้ว เจ็ดสองแขนมา หนึ่ง สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาเล็กไปมาแล้วดันเอว สาม สอง สามอ่ะ พี่ขวัญได้ไหมคะ สามแล้วสี่ ห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาหก เจ็ด ขึ้นบนเอ็นตัว ทิ้งน้ำหนักไป หมุนด้านบนสาม สี่ ห้า หก เจ็ดกางแขนน้ำหนักไปเท้า ไปเยขึ้น ห้า สาม สี่ล็อกไว้ ห้าล็อกไว้ หก เจ็ดเอาวีเข้าด้านข้างหนึ่งหนึ่ง